แม้เจ้าหมาป่าได้จากไป แต่หารู้ไม่ยังมีครอบครัวที่ยังรอคอยเขาอยู่
เจ้าหมูอยู่ในฟาร์มเช่นทุกวัน ช่วงเช้าของวันนั้น มีแม่หมาป่าท้องแก่ตัวหนึ่ง เดินอยู่ข้างรั้ว เจ้าเห็นสามีของข้าไหม เขาออกจากบ้านมาหลายวันแล้ว แต่ไม่เห็นเขากลับมาเลย ซึ่งหลังจากที่คุยกัน เจ้าหมูก็รู้ว่าสิ่งที่แม่หมาป่าตามหานั้น ก็คือเพื่อนของมันที่จากไปเมื่อหลายวันก่อนนั่นเอง เจ้าหมูจึงเล่าให้เทาฟังกับสิ่งที่เกิดขึ้น หลังจากที่รู้ทุกอย่างแล้ว เธอร้องไห้ด้วยความเสียใจและสลบล้มลงนอนกับพื้น ผ่านไปหลายชั่วโมง เธอตื่นมาใต้ต้นไม้ใหญ่ ทางข้างมีเจ้าหมูคอยดูแล เจ้าท้องแก่มากแล้ว เจ้าก็อยู่นี่แหละ ข้าจะดูแลเจ้าเอง เมื่อไหร่ที่ลูกของเจ้าแข็งแรง ค่อยกลับไปก็ได้ เธอตอบตกลงและยอมอยู่ที่นั่นเพื่อความปลอดภัยของลูก วันรุ่งขึ้น แม่หมาป่าก็คลอดลูกหมาป่าตัวหนึ่ง หน้าตาน่ารัก เจ้าหมูมองมันด้วยความดีใจ แต่ความโชคร้าย แม่หมาป่ากลับสิ้นใจ หลังคลอดได้ไม่นาน เพราะเสียเลือดมากเกินไป หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป เจ้าหมูจึงต้องเลี้ยงลูกหมาป่าแทน คอยหาอาหารให้ คอยสั่งสอนและดูแลเป็นอย่างดี แต่ก็ใช่ว่าลูกหมาป่าจะใช้ชีวิตได้ตามปกติ ทุกวันจะถูกพวกลูกหมูคอยดูถูก คอยแกล้ง เพราะความแตกต่าง และไม่เหมือนกับพวกมัน ลูกหมาป่าอยู่ในทุ่งหญ้าด้วยความเศร้า มันไม่มีเพื่อน ไม่มีใครที่รักและเข้าใจมันเลย เหลือเพียงแต่เจ้าหมูเท่านั้น มันคุยกับเจ้าหมูด้วยความเสียใจ ข้าไม่อยากอยู่ที่นี่ ทุกเวลาที่ผ่านไป มันช่างยาวนานเหลือเกิน ทุกคนเกลียดข้า และคืนนั้นมันออกมาข้างนอก มองดวงดาวบนฟ้าด้วยความเศร้า มันคิดถึงพ่อแม่สุดหัวใจ ถ้าพวกเขายังอยู่ ชีวิตก็คงไม่เป็นแบบนี้ สักพักมันเข้าไปในโรงเรือน มองเจ้าหมูที่นอนหลับอยู่บนกอหญ้า ข้าขอบคุณท่านที่ดูแลข้าเป็นอย่างดี แต่ที่นี่ไม่เหมาะกับข้าเลย จากนั้นลูกหมาป่าก็เดินออกจากฟาร์มไป รุ่งเช้า เจ้าหมูตื่นมา กลับไม่เห็นลูกหมาป่า แม้จะเดินหาทั่วบริเวณแล้วก็ไม่เจอ มันเริ่มวิตกกังวลว่าจะเกิดสิ่งเลวร้ายกับลูกหมาป่า ขณะที่มันเดินอยู่ข้างรั้ว มีไก่ตัวหนึ่งพูดขึ้นว่า เจ้าตามหาลูกหมาป่าอยู่ใช่ไหม ข้าเห็นมันเดินผ่านมาที่นี่เมื่อเช้าตรู่ ข้าพยายามห้ามแล้ว แต่ลูกหมาป่าก็ยืนยันที่จะไป เจ้าหมูได้ฟังดังนั้น มันจึงเดินเข้าป่าไปเพื่อตามหา แม้มันจะเหนื่อย แต่ก็ไม่ละความพยายาม ลูกหมาป่าเดินอย่างเดียวดายในป่าที่มืดมิด ไม่มีจุดหมาย ค่ำที่ไหนก็นอนที่นั่น ทุกครั้งที่เดินผ่านสัตว์ต่างๆ เจ้าหมูก็คอยถามว่า เห็นลูกหมาป่าเดินผ่านมาทางนี้บ้างไหม แต่ก็ไม่มีใครเห็นเลย คืนนั้นด้วยความเหนื่อยล้า เจ้าหมูจึงเข้าไปนอนพักใต้ก้อนหินขนาดใหญ่ ไม่นาน ลูกหมาป่าก็ได้มานอนบนก้อนหินนั้นเช่นกัน พอรุ่งเช้า ลูกหมาป่าก็ลุกและเดินออกไป ไม่นาน เจ้าหมูก็ตื่นขึ้น มันได้กลิ่นของลูกหมาป่าที่คุ้นเคย มันขึ้นไปบนก้อนหิน แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร จากนั้นมันก็เดินตามหาต่อ